ตุ้งนิงตุ้งนิงคำเตือนในการเทรด การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การเทรดไม่ใช่เรื่องโชค แต่เป็นเรื่องของการวางแผนและกลยุทธ์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ chilltrading ทุกช่องทางด้วยนะคะ ติ้ว
สวัสดีครับ อยู่กับผมหยก chilltrading นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทองคำกันเลยแล้วกันเนาะ อ่ะทองคำนะครับ เดี๋ยวพาแกะจังหวะของเมื่อวานกันก่อน อ่าฮะ ไปดูที่ time frame ห้านาทีนะครับ ใน time frame ห้านาทีเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ ให้แผนไว้ ให้แผนไว้ ทำแผนไว้ให้นะ ทั้งในกลุ่ม ทั้งในกลุ่ม วี ไอ พี ของ chilltrading นะครับ แล้วก็ใน YouTube ก็จะได้แผนตรงนี้ไป ซึ่งก็จะโดนตรงนี้ทีหนึ่งแล้วก็ไปได้ข้างบนนะครับ ตรงเนี้ยอย่างที่บอกไว้นะ มีโอกาสเป็น stop hunt นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเล่น sell ได้ เผื่อเขาจะเอาตรงนี้แล้วลงไปเลย ก็เมื่อวานก็จะมีอยู่สองแผนก็คือ หนึ่งที่ตรงนี้แล้วก็ที่ที่สองตรงนี้นะครับ พอจังหวะเมื่อวานน่ะ จังหวะเมื่อวานพอเขาเข้ามาในโซนเรานะครับ พอเขาเข้ามาในโซนเราปุ๊บ เขาก็ลงให้นิดนึงเนาะ แล้วเขาก็เด้งผ่านขึ้นไปเลย ซึ่งพอเด้งผ่านขึ้นไปเลยชุดเนี้ย ขึ้นไปถึงโซนข้างบนผมเป็น supply เขาก็ลง อ่ะ จังหวะนี้นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงมองแบบนี้ เพราะว่าผมอะมองว่าตอนที่เขาลงบริเวณเนี้ย ชุดที่เขาเด้งขึ้นมาแล้วเขาลงตรงเนี้ย เขาลงไปเลยเนาะ เขาลงหลุด low นะครับ ตรงนี้ผมเลยตีเป็น supply ตรงไหน ตรงนี้ก็หลุด low มาเด้งแล้วก็หลุด ตรงนี้ผมก็เลยตีเป็น supply นะครับ ก็เลยได้มาสองแผน ทีนี้พอเรามานั่งดูนะครับ ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นอย่าง สิบห้า นาทีเนี่ย ตรงเนี้ยจริงๆควรเป็น stop hunt มากกว่า ตรงนี้ควรเป็นโซนนะครับ ซึ่งก็ช่างมันไม่เป็นไร อ่า ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะ ก็ยังไม่หลุดในกรอบ sideway ไปไหนนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงที่เป็น time frame ขนาดกลางเนี่ย กลางๆค่อนไปทางใหญ่เนี่ย ตรงเนี้ยก็ยังเห็นเป็นโซน supply ชัดเจน สิบห้า นาที ห้า นาทีนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเป็นโซนตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ กับจังหวะเข้าเมื่อวาน ทีเนี้ยจังหวะวันเนี้ย ชุดเนี้ยเป็น sideway ถูกไหมครับ ชุดนี้เป็น sideway เนาะ บนล่างกรอบนี้เป็น sideway นะครับ กรอบบนล่างตรงนี้เป็น sideway ปุ๊บ ผมมองว่าถ้าชุดเนี้ยเขาเอาขึ้นไปเบรกหัว หรือก็คือ break high ตรงนี้ไปเลย ปุ๊บ โซนสีส้มๆตรงเนี้ยเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่นะ เพราะงั้นผมก็จะลบออกนะครับ แล้วก็รอเขาย่อกลับมา แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ ทีเนี้ยไอ้ตรงโซนสีส้มๆตรงเนี้ยมันคือ liquidity pool นะครับ มันคือ liquidity pool ทีนี้บริเวณ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เนี่ยมันเล่นได้นะครับ มันเล่นได้ จริงๆไม่ใช่ สี่สิบแปด สิ ตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบหก จนถึง ห้าสิบสาม นะครับ เป็นโซน sell สุดท้ายที่วัดได้กับชุดนี้เนาะ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็น stop hunt นะครับ เส้นเบิ่มๆตรงนี้เป็น stop hunt นะครับ ก็รอได้ รอวัดได้ แต่ว่าเราก็ต้องได้ buy ขึ้นไปนะ เบรกหัวย่อกลับมาแล้วก็ buy กลับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้โซนไหนใช้แล้วผมจะลบทิ้งนะ ผมจะลบทิ้ง อ่ะ แล้วถ้าถามว่าถ้าอยู่ๆทองมันไม่เบรกชุดนี้ล่ะ มันก็จะลงนะครับ ทีเนี้ยคาดการณ์ตามการลงของเขาเนี่ย ผมมองว่าเขามีโอกาสที่จะลงมาถึงแถวแถว แถวแถวเนี้ยนะครับ สองเจ็ดเจ็ดสาม นะ ผมมองแถวแถวนี้ ก็จะเหลือ range ให้เล่นประมาณ หมื่นห้าพัน จุด แล้วถ้าลงแรงจริงจะเป็นยังไงนะครับ ลงแรงจริงก็คือไม่เบรกหัวนี้ แล้วลง ลงมาหลุดนี้ สองแปดหกศูนย์ ลงหลุดไปเลยอ่ะ อ่ะ ก็แปลว่าแผน buy ตรงนี้ทั้งหมดผมจะเอาออก แล้วผมจะไปหาที่ sell แล้วก็ร้อยถึงสองเจ็ดเจ็ดสาม บริเวณนี้ แล้วค่อย buy อีกทีหนึ่ง อ่ะ เพราะทรงก็ sell ได้ buy ได้เหมือนกัน แล้วตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูใน สี่ ชั่วโมงเนี่ย โซนที่เราพอมองว่าน่าจะพอเล่นเด้งได้บ้าง ถ้าเขาลงไปเลย ก็จะมีตรงนี้ แต่ว่าถ้าก่อนข่าวมาแล้วตรงเนี้ยลงมาปุ๊บ แล้วถ้าเขาติดเขามีอาการให้เห็นนะ รอเล่นจังหวะสามนะครับ ก็รอเล่นได้ที่หนึ่งตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ที่หนึ่งตรงนี้ สองที่ตรงนี้เป็นโซนวัดใจนะครับ ว่าเขาจะเด้งให้เราไหม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังคงอิงแผนเดิมอยู่ แต่ถ้าเราดูใน ห้า นาทีหรือ สิบห้า นาทีเนี่ย ชุดเนี้ยนะครับ ชุดนี้คือ A B C นะครับ ชุดนี้คือ A B C ให้เราได้เล่น ซึ่งถ้ามันเกิดเป็น A B C จริงๆ มันต้องเบรกหัวนี้ แต่ C ตรงนี้นะครับ ยังไม่เบรกหัว พอยังไม่เบรกหัว ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่เขาจะมุดลงไปได้ อ่ะ แต่โอกาสที่จะมุดลงไปเนี่ย ก็ต้องรอดูอีกว่าข่าวมาเปิดขึ้นหรือเปิดลง ถ้าเปิดขึ้นก็ย่อ buy ถ้าเปิดลงก็หาจังหวะดูก่อน อาจจะได้ buy แถวนี้เอาขึ้นไป หรือถ้าลงมาแล้วหลุด low ตรงนี้ผมจะเด้ง sell อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ สำหรับแผนน้องทอง ต่อไปนะครับ บี ที ซี BTCUSD เนี่ย ภาพหนึ่งชั่วโมงอ่ะ เขาบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาเป็น sideway เนาะ การที่เราจะเล่นเนี่ย อย่างที่บอกคือพอเป็น sideway เราก็ต้องเล่นในกรอบอะ กรอบมันนิดเดียว buy ต่ำๆ sell สูงๆ ถ้าเรา buy บริเวณนี้อะถามว่าเขาติดอะไรอะพาไปดูนะครับ เขามาติดหัวครับ ตาม Market Structure ที่เขาเล่นไว้ หัวเก่า ตรงนี้เป็น Flip Zone ด้วยนะครับ เป็น Flip Zone ตรงนี้ด้วย เป็น Flip Zone นะครับ แล้วก็เด้ง แต่ถ้าชุดนี้เด้งไป อ่ะ เด้งไปไม่ถึงหัวนี้ก็มีโอกาสลงแรงๆอีกชุดหนึ่งนะครับ มีโอกาสลงแรงอีกชุดหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ผมจะรอให้เขาเลือกทางก่อน สมมุติว่าถ้าชุดนี้เบรกขึ้นไปก็ย่อ buy ถ้าชุดนี้หลุดลงมาก็เด้ง sell แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่น่าหลุดเร็วๆนี้หรอกครับ อาจจะรอข่าวคืนนี้แล้วเขาค่อยเลือกทางก็ได้ โดยเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันเป็นแบบเนี้ย สิ่งที่ตามมาเนี่ยคืออะไรบ้างครับ มันจะเล่นยากถูกไหม มันจะเล่นยาก ถ้าเราดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงแล้วเนี่ย มันไม่มีที่เล่น สี่ ชั่วโมงก็ยิ่งไม่มีที่เล่นเข้าไปใหญ่ เห็นไหมครับ ใน สี่ ชั่วโมงมีการเคลียร์ stop hunt ก็จริง แล้วโซนตรงนี้ถามว่าชนไหม ชนโซนด้วยนะเนี่ย มาตีให้ดู อ่ะ ชนโซน สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วเขาเด้ง เด้งเสร็จปุ๊บชุดนี้นั่นหมายความว่าพอเขาเด้ง ก็ต้องดูว่าเขาผ่านหัวนี้ไหม ถ้าผ่านหัวนี้ก็ไปดูหัวข้างบนว่าผ่านไหม อ่ะ ถ้าผ่าน สอง ไฮ ก็ได้เวลาย่อ buy กลับขึ้นไปนะครับ ให้ครบสวิงของเขา แต่ทีเนี้ยพอเรามาดูใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันไม่สวยนะครับ มันไม่สวย ถ้าเราดูใน ห้า นาที อ่ะ ชุดเนี้ยเหมาะแก่การ sell มากกว่านะครับ เหมาะกับการ sell มากกว่า จุด sell แรกนะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ จนไปถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน จนไปถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยอยาก sell ตรงนี้นะ ถ้าเป็นผมจะ sell แถวๆ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นห้าร้อย จนไปถึง เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย แถวๆนี้ นั่นคือที่แรกนะครับ ถ้าเป็นใน สิบห้า นาที ก็จะรอ sell ที่เดิมนะครับ จะรอ sell ที่เดิม ถ้า buy ล่ะ อ่ะ จะ buy ยังไง ผมจะรอให้กราฟหลุดตรงนี้ลงมาก่อน หลุด low ตัวเองลงมา ผมจะรอให้กราฟหลุด low ตัวเองลงมาก่อน ปึ๊บ ชุดนี้หลุด low นี้ อ่ะ พอหลุด low นี้ลงมาเสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยก็จะกลายเป็น เป็นอะไรครับ ตรงนี้จะกลายเป็น stop hunt ถูกไหมครับ ถ้าชุดนี้หลุดลงมาได้ ผมจะ buy ตรงนี้ ที่หนึ่ง อ่ะ ผมจะ buy ตรงนี้ เอาแค่นี้เลยแผนผม อ่ะ ก็ได้รูปแบบนี้ มาดู ห้า นาทีเพิ่มนะครับ ห้า นาทีเพิ่ม ถ้าสมมุติว่าเขาผ่านหัวนี้ขึ้นมา เขา เรา sell แล้ว แล้วมันหลุดหัวนี้ใช่ไหม นั่นก็แปลได้อีกความหมายหนึ่งว่า ตรงนี้อาจจะเป็น stop hunt ทั้งแผงนะครับ ย้ำว่าทั้งแผง แล้วเราก็จะมาเจอ supply อยู่ตรงนี้ อ่ะ เราก็จะมาเจอ supply อยู่ตรงนี้นะครับ Supply อ่ะ เราก็ตี supply ไว้ ปึ๊บ อยู่บริเวณ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ จนไปถึง เก้าหมื่นสามพัน อ่ะ Stop Loss make sense อยู่ตรงไหนครับ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะ โดยประมาณนะครับ ซึ่งถ้าตรงเนี้ยมีเงื่อนไขนะ โซนตรงนี้มีเงื่อนไขในการเข้า ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆชุดนี้ขึ้นย่อขึ้น แล้วย่ออีกทีแล้วขึ้นอย่างเงี้ย แล้วดูทรงแล้วมันขึ้นแรงๆ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับ โซนตรงนี้ ไปรอ ไปรอให้เขาเบรกหัวนี้ break high ตัวเองนะครับ เคลียร์ stop hunt แล้วก็เข้าโซนบนแล้วเล่น แต่ถ้าเขาเลือกที่เขาจะผ่านข้างบนไป ตรงนี้ก็ย่อ buy ขึ้นไปเลยก็ได้ หาจังหวะย่อถอยกลับลงมา เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในกรอบ sideway จริง เขาก็จะเล่นอยู่แค่กรอบบนกับกรอบล่าง อ่ะ มีแค่กรอบบนกรอบล่าง แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมี supply อยู่ supply อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกัน ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาทางไหนเนาะ ผมเล่น sideway ไม่เก่งนะครับ ประมาณนี้นะน้ำมัน ต่อไป เอ้ย ประมาณนี้นะครับ บี ที ต่อไปน้ำมันนะครับ น้ำมันก็เข้าโซนแล้ว อ่า นี่อันเนี้ยเรียกว่าสวย นั่นหมายความว่าสวยยังไง คือต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำมันน่ะเป็นเทรนด์ลงนะครับ น้ำมันเป็นเทรนด์ลง น้ำมันเป็นเทรนด์ลง พอน้ำมันเป็นเทรนด์ลงเนี่ย ทีเนี้ยขึ้นย่อขึ้น ชุดเนี้ยมีโอกาสเด้งขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ หรือบริเวณบนๆแถวๆเนี้ยนะครับ โซนเนี้ยเราไม่ได้เข้า เราไม่ได้ดัก sell นะครับ ถ้าดัก sell ก็ได้ละประมาณพันหนึ่งมั้งนะครับ ก็ได้ชุดนี้ไป อ่า ได้ชุดนี้ไป sell มา ปั้ง ชุดนี้ลงมาไม่หลุด low ไม่หลุด low ก็เด้งขึ้น เด้งขึ้นชุดนี้เราก็ต้องรอดูบริเวณนี้ อ่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ สองที่ว่ายังไง แต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นย่อขึ้น ขึ้นแรงๆอย่างเงี้ย เราทิ้งโซนนี้กับโซนนี้ได้ ต่อให้เขาย่อก็ช่างเขานะครับ เดี๋ยวเรารอ sell บนๆสักเจ็ดสิบ รอไปเถอะครับ เรารอมาขนาดนี้ละ เรารออีกหน่อยจะเป็นอะไรไป จริงไหม อ่ะ โซนที่น่าสนใจนะครับ โซนที่น่าสนใจของน้ำมัน อ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ มีตรงไหนบ้าง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูโซนน้ำมันที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเราดูใน หนึ่ง ชั่วโมงนะ หรือก็คือกราฟตอนนี้นะครับ โซนที่น่าสนใจจริงๆเนี่ย จะมีตรงนี้ เจ็ดสิบ อ่ะ มันจะแบ่งเป็นสองชุดนะ มันจะแบ่งเป็นสองชุด ตรงนี้เขาเรียก supply ที่อยู่กับ flip zone นะครับ แล้วเราก็จะมีตรงนี้อีกที่หนึ่ง อ่ะ stop loss เราจะเล่นบนหัวเขา บน High เขานะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบจุดหก ถ้าเรามาดู สี่ ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่า อ้อ โอเค ที่เราเลือกที่จะเล่นตรงนี้คือเป็น Hidden Break ใน สี่ ชั่วโมง แล้วก็เป็น Supply ตรงนี้นะครับ แล้วใน สี่ ชั่วโมงตรงนี้เป็นไรครับ เป็น Pull ด้วย อา เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างน่าสนใจในการเล่น แต่ก็ต้องดูก่อนว่าเขาก็มีโอกาส ถ้าเขาขึ้นแรงๆ เขาเบรกตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ย เราก็มีโอกาสได้เล่นที่ ที่มันสูงขึ้นไปอีกนะครับ ระยะถือเราก็จะเพิ่มขึ้นอีก อะ แต่ตอนนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับกับแผนเทรดวันนี้เนาะ ก็ถ้าใครนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหน ไม่เข้าใจเรื่องอะไร อยากให้ทำคลิปสอนเรื่องไหน ลองคอมเมนต์เข้ามากันดูนะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไร อา เดี๋ยวทำคลิปสอนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม อย่าลืมเข้ากลุ่มนะ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นอยู่นะครับ เจอกันใน ไลน์ เจอกันคลิปหน้า เจอกันในกลุ่ม สวัสดีครับ